ราม 2แล้วหล่นลงมาตรงบริเวณที่หน้าจุดเก็บเงินด่านดาวคะนองพอดี วันนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังเร่งรื้อถอนกันอยู่นะคะ คาดว่าจะสามารถเปิดเส้นทางจุดเก็บเงินขาเข้ากรุงเทพได้ภายใน 7 วัน หมายความว่าตอนแรกให้เวลาไว้ 7 วัน
ครับ
ไม่น่าจะถึงแล้วนะคะ ลองดูคลิปนี้กันอีกทีนึงนะคะ อันนี้เห็นเหตุการณ์ชัดที่สุด 1:48 เสาร์ที่ 15 มีนาคม นั่นแหละค่ะ เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิต 6 รายบาดเจ็บอีก 26 รายค่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยคุณสุรเชษฐ์เหล่าพูนสุข ลงพื้นที่พร้อมด้วยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลที่ดูแลงานจราจรพลตำรวจตรีธวัชวงศ์สง่าไปดูสภาพการจราจรบริเวณดาวคะนองทางพิเศษเฉลิมมหานครค่ะ บอกว่าความคืบหน้าการรื้อถอนคืบไปแล้วกว่า 80% เร็วกว่าที่คาดการกันเอาไว้เพราะเจ้าหน้าที่ทำงานตลอด 24 ชั่วโมงคาดว่าเส้นทางขาเข้ากรุงเทพน่าจะเปิดการจราจรได้ภายใน 7 วัน ส่วนทางพิเศษเฉลิมมหานครฝั่งขาออก มุ่งหน้าทางแยกต่างระดับดาวคะนองที่เสียหายน่าจะเปิดได้ภายใน 30 วันค่ะ
การรื้อซากปรักหักพังตรงนี้เราขอเวลามา 7 วัน เป็นข่าวดีที่เราแจ้งเมื่อวานนะครับว่าเราทำงานได้เร็วกว่าแผน 70% ครับเร็วกว่าแผนมากนะครับครั้งแรกเราคิดว่าประมาณสักเดือนวันศุกร์จะเสร็จเนี่ย ก็คิดว่าก็วันเสาร์จะเสร็จก็คงจะกลับวันเสาร์แน่นอนเขาออกเนี่ยเราขอ 30 วันเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าถ้าทางผู้สื่อข่าวเห็นนะครับ คานมันหล่นไปทั้งคานตอนนี้ต้องมีการหล่อคานใหม่เรียกมาตั้งผมเองก็ อยากจะให้บริการพี่น้องประชาชนโดยเร็วนะครับก็คิดว่า ถ้าเสร็จก่อนที่ก่อน 30 วันได้ก็จะทำนะครับก็จะพยายามให้เสร็จก่อนให้ได้นะครับ
ส่วนความคืบหน้าการรื้อถอนอัปเดตเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาคานโครงสร้างเหล็กเพื่อรับน้ำหนักคอนกรีตหรือ main truss รื้อออกได้ประมาณ 90% เสาเหล็กรับโครงสร้างหรือโครงเหล็ก tower support รื้อย้ายได้ประมาณ 80% เหล็กเสริมรับโครงสร้าง H-beam และเหล็กเสริมอื่นๆรื้อได้ประมาณ 75% และสกัดคอนกรีตออกได้ประมาณ 70% ค่ะดังนั้นตอนนี้นะคะก็แน่นอนว่าการจราจรมีปัญหามีการเปิดทางเบี่ยงเอาไว้คือถนนกาญจนาภิเษกเอกชัยเพชรเกษมถนนคู่ขนานกาญจนาภิเษกพระประแดงและถนนบางขุนเทียนชัยทะเลบางบอน1เอกชัยดาวคะนองค่ะแต่เส้นนี้ยังไม่สะดวกเต็มที่เพราะว่าบางจุดยังมีอุปกรณ์ก่อสร้างกีดขวางอยู่นะคะก็ไม่แนะนำให้รถขนาดใหญ่ใช้ค่ะและใครก็ตามที่จำเป็นต้องผ่านก็ขอให้เผื่อเวลาเพิ่มขึ้น1ชั่วโมงส่วนใครไม่จำเป็นอย่าเพิ่งผ่านดาวคะนองในช่วงเวลานี้นะคะ ล่าสุดเนี่ยมีการเก็บเหล็กเส้นมาตรวจมาตรฐานด้วยท่านผู้ชมคะเป็นเจ้าหน้าที่จากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือว่ามอก.นั่นแหละค่ะไปเก็บตัวอย่างเหล็กเส้นไปดูจะไปตรวจสอบที่แลบเฉพาะทางของสถาบันเหล็กและเหล็กกล้าประเทศไทยเพื่อดูองค์ประกอบทางเคมีดูแรงยึดและความแข็งแรงเชิงโครงสร้างค่ะว่าเหล็กเส้นที่ใช้เนี่ยมีคุณภาพตรงตามมาตรฐานหรือเปล่าเพราะมันมีข้อกังวลว่าเป็นไปได้หรือเปล่าว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเพราะว่าวัสดุไม่ได้มาตรฐานฉะนั้นในส่วนเหล็กเส้นใช้เวลา 30 วันจะทราบผลนะคะ ส่วนชิ้นส่วนโครงสร้างเหล็กหรือคานอื่นๆต้องรอทางวิศวกรรมสถานและเจ้าหน้าที่โยธาไปตรวจสอบอีกครั้งเพราะว่ามันเป็นโครงสร้างชิ้นใหญ่ที่ยังติดอยู่กับโครงสร้างหลัก มาตรการแก้ไขหลังจากนี้
อืม
ถ้าถามรัฐมนตรีคมนาคมและรองนายกคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ วันนี้เนี่ยประชุมร่วมกับท่านนายกแพทองธารนะคะ
ครับ
หลังประชุมเสร็จท่านรองสุริยะก็ออกมาบอกเลยบอกว่าท่านนายกเนี่ยกำชับเรื่องการใช้กฎหมายลงโทษแล้วให้ใช้บทลงโทษสูงสุดกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งการฟ้องแพ่งและอาญาทีนี้ประเด็นหนึ่งที่คุณสุริยะพูดมาตลอดคือสมุดพก
ใช่
ก็คุณสุริยะวันนี้มีอัปเดตค่ะว่าน่าจะบังคับใช้ได้ไม่เกินสิ้นเดือนเมษายน
นะครับ
ขั้นตอนสมุดพกเนี่ยค่ะจะแล้วเสร็จสามารถบังคับใช้ได้เมื่อไหร่อะคะ
ภายในเดือนไม่เกินอย่างช้าไม่เกินสิ้นเดือน 4จะเรียบร้อยครับ
มันมีกระแสดราม่าว่าที่ผ่านมาไม่สามารถเอาผิดผู้รับเหมาที่เกิดเหตุแบบนี้ได้
ก็ที่ผมบอกแล้วที่ผ่านมาเนี่ย เราเคยไปพยายามพูดแล้วก็ไม่ได้เพราะตอนนี้เราถึงต้องตัวในสัญญามันไม่มีตัวนี้อยู่นะครับว่าจะต้อง ห้ามนะครับห้ามรับงานในตัวสัญญานี้ไม่มีอยู่ เพราะเราถึงว่าต้องทำจนพกขึ้นมาเพื่อจะได้ไปคุยกับกรมบัญชีกลางเพื่อทำตามนี้ให้ได้ครับถ้ามีเรื่องมาตรการออกมาที่ชัดเจน มีเรื่องของ แบ็คลิสต์ผู้รับเหมา ตรงนั้นเรื่องความปลอดภัยที่ผมเชื่อว่ามันดีขึ้นแน่นอนครับ
ก็ยืนยันแล้วค่ะว่าถ้าเกิดระบบสมุดพกนี้ใช้ได้เมื่อไหร่ผู้รับเหมาเขาก็ต้องทำงานระวังขึ้นเพราะเขาไม่อยากจะเสียโอกาสในการประมูลงานของภาครัฐรับรองดีขึ้นแน่
ครับ
แต่แม้สถานการณ์เป็นแบบนี้คุณสุริยะก็ยังยืนยันนะคะว่าการก่อสร้างถนนพระราม 2เสร็จสิ้นภายในปีนี้แน่นอนช่วงสิ้นปี
อืม